เอาละครับ ทั้งสองทีมก็เดินลงสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับยาลอเจ้าบ้านนะครับมาในชุดเสื้อสีเขียวกางเกงสีดำถุงเท้าสีเขียวนะครับ ส่วน Songkhla FC ทีมมาเยือนนะครับ มาในชุดเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวถุงเท้าสีขาวครับผม เอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตอนนี้บอลอยู่ที่วัฒนศัพท์เจริญศรีครับเปลี่ยนขวางมาเลยครับให้กับนัสรีดือเลาะ นัสรีให้มาที่วัฒนศัพท์วัฒนศัพท์เบิ้ลต่อไปสวยครับถึงบัสลีบัสลีให้บอลที่อาเบโต้ครับอาเบโต้คืนบอลมาให้นัสรีครับ อัครวิทย์ครับเปิดบอลไปลุ้นลูกนี้บอลลอยโด่งมาอับดุลฮากิมแย่งมงบอลลอยโด่งมา เคลียร์ออกมาบอลยังลอยโด่งก็เข้ามือฟิลิฮันแหละครับ ฟิลิเป้เปิดเข้าไปลุ้นเลยครับบอลลูกนี้มงเช็ดต่อไปได้ไม่ดีครับนาธานไม่ถึงครับนิติธรมงเช็ดไปลูกนี้ บอลถึงหมายเลข13ครับมันวันเปิดมาลูกนี้ได้มงด้วยโอ้โหแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับ นัสลีจ่ายต่อลูกนี้อาเบโต้หลุดเลยครับอาเบโต้ทางฝั่งขวาได้เปิดแล้วก็ บอลออกหลังไปนะครับปริ้นไปนะครับอาเบโต้ เป็นลูกตั้งเตะผู้รักษาประตูนะครับโดยฟิลิเป้คืนอัครวิทย์สวยครับอัครวิทย์หลุดเข้าไปแล้วได้เปิดโอ้โหเกือบไปแล้วลูกนี้ติดบล็อกของทางฝั่งผู้เล่นยาลอซิตี้นิดเดียวครับเป็นลูกเตะมุมลูกที่2นาธาน เปลี่ยนเลยครับลูกนี้เป้าหมายที่อาเบโต้ครับอาเบโต้หลุดไปสวยด้วยอาเบโต้เก็บบอลได้แล้วลูกนี้อาเบโต้ ได้บอลแล้วเปิดโอ้โห ไม่ดีครับอาเบโต้ โอ้ไม่ฟาวด้วยอาเบโต้ให้บอลต่อมาที่นาธานเลยครับมีอาลิฟตีมุงมาสกัดอยู่อาลิฟตีมุงเบียดไม่ดีครับนาธานให้บอลมาไม่ถึงอาเบโต้อีกแล้วครับโอ้ยบอลไปข้างหน้าเลยครับอาเบโต้ อาเบโต้พาบอลไปแล้วอาเบโต้เปิดลูกนี้นาธานได้มงกลับมานี่ทอนโอ้ยยังไม่กรรมการบอกโดนบอลนะครับบอลที่ไกลลาดเปิดต่อมาเลยอาเบโต้ไม่ดีเลยครับบอลแรงออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะผู้รักษาประตูครับ ดุลฮาฟิตให้มานิติธรจะยกลูกนี้ไม่ดีครับบอลไปหลุดถึงซ้ายแล้วอัครวิทย์เปิดมาไกลลาดได้มงแล้วก็โอ้ย บอลโอ้โห ข้ามคานมา นพศักดิ์ลูกนี้เล็งแล้วยิงเลยนพศักดิ์บอลลอยแล้วก็ปัดไปได้โดยสันติภาพบนเกลี้ยงเลยครับ เป็นลูกเตะมุมยิงดีจริงครับนพศักดิ์ไปมา ลูกนี้เปิดสวยครับถึงพิทักษ์ไม่ถึงครับอัครวิทย์มามงไว้ได้วัฒนศัพท์สาดบอลไปข้างหน้าเลยครับ บอลยังกลับเข้ามาทางยาลอครับ ได้เปิดลูกนี้สวยเลยครับก็เข้ามือผู้รักษาประตูเหมือนเดิมสันติภาพบุญเกลี้ยง นาธานล็อกเข้าขวาลูกนี้ไม่ดีครับติดไปได้โดนหลอกสวยครับสวยมีแล้วก็ลูกนี้ไม่ดีครับนิติธรมาจิ้มบอลไว้นาธานเก็บบอลไม่ได้ครับนาธานได้ยิงบอลลูกนี้โอ้โหชนคานแล้วครับโอ้โห ได้สับสวยเลยครับนาธานแต่โอ้โหเกือบได้ ชนคานเลยครับครับลูกนี้หลุดไปแล้วแต่งให้พิทักษ์หลุดไปสวยครับพิทักษ์ได้ยิง ไม่ดีเลยครับบอลไม่ได้แรงอะไร ฟิลิเป้พาบอลไปเลยครับฟิลิเป้เปิดเลยครับลูกนี้ไม่ดีครับติดสกาลิยาบอลยังมาเข้าทางไกรลาดครับไกรลาดยิงเลยครับลูกนี้ก็บอลก็ไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ยกบอลไปที่นาธานเลยครับ นาธานได้มงบอลลอยลูกนี้โอ้ยไปสกัดจากปากประตูเลยนะครับสกาลิยา บอลมาอยู่ที่พิทักษ์แล้วครับ พิทักษ์จ่ายลูกนี้มาสวยครับมายุสลันได้ยิงเลยครับบอลลูกนี้โอ้ยตบออกมาแล้วก็ตามเซฟไว้ได้เลยครับ สันติภาพบุญเกลี้ยง สันติภาพเตะสาดกลับไปบ้างเลยครับ แล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาก็เป็นว่าผลของคู่นี้เสมอกัน0-0เลยครับทั้งสองทีมมีโอกาสเยอะแยะแต่ทำประตูกันไม่ได้ครับก็นัดหน้านะครับ Songkhla FC จะเปิดบ้านนะครับเจอกับ พัทลุง FC เลยครับที่สนามติลสุรานนท์ในวันที่ 25 ธันวาคมนะครับก็ ฝากแฟนๆติดตามเชียร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมวรวัฒน์บุญธรรมผู้บรรยายในเกมนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเลยครับขอบคุณครับ